สวัสดีผมจะมา รีแอค Aongaeng กันนะฮะ
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่อง
โอ
Aongaeng กลับมาเจ้อกันอีกแล้ววันนี้เราอยู่ในช่องของ Epic Time กับทีมงานผีเข้าตัวบิดนะทุกคนโดนผีตามกลับจากการถ่ายผีก็โอ้โหเป็นเรื่องราวอาจจะโดนของเข้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าทำให้ทีมงานเกิดอาการตัวบิดอะไรอย่างนี้ซึ่งดูจากการอ่านรูปภาพปกคลิปนะทุกคนโอ้โหถึงขั้นงออะไรประมาณอย่างนี้เลยนะทุกคนก็ช่วงนี้อย่างที่บอกไปก็ฝนตกนะทุกคนยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยนะโอ้โหเพราะป่วยทีมันทรมานนะทุกคนเอาจริงๆคืออย่างเวลาผมป่วยอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะป่วยยากนะทุกคนไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ตั้งแต่เด็กเลยนะแต่พอป่วยทีนี่คือแบบอย่างไข้หวัดเวลาคนเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยเราก็เป็นแบบไข้หวัดใหญ่ไปเลยอะไรประมาณอย่างนี้แต่ตอนเด็กละปัจจุบันก็เคยเป็นโควิดทั้งหมดสองครั้งอะไรอย่างนี้ก็ทุกวันนี้ก็โอ้โหกลับมาใช่ไหมระบาดก็ยังไงก็ต้องระวังตัวเองไปด้วยนะซึ่งตัวผมเองก็ยังว่ามันก็ต้องระวังอยู่แล้วเพราะว่าเราลูกเล็กสองคนคือจริงๆตัวเราอะเวลาเราติดอะไรเงี้ยก็คือผมรู้สึกว่าก็มันไม่ค่อยมีเป็นเป็นปัญหาหรอกเราก็รักษาไปตามอาการใช่ไหมแต่กับเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าเราสงสารประมาณนั้นแหละก็ไม่อยากให้มาติดที่บ้านประมาณนี้ก็คือพยายามป้องกันรักษาตัวเองไว้ให้ดีด้วยก็เรื่องราววันนี้นะจะเป็นยังไงและจะสนุกสนานแค่ไหนจะหลอนมากเพียงใดนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่า
ตัวบิด โอ้ จะเป็นหวัดอยู่แล้ว อ่าไม่เป็นไร
กันเลยดีกว่า
หน่อย
ไหนอะ
ถ่ายยัง
ไหนแล้วค่ะ
ถ่ายคนครับคือ
เปิดเปิดเลยเปิดรายการอย่างนี้เลย
คือตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นะคือแบบ
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไหนอะผู้
คือทุกคนคือ คือเราผมขออนุญาตถ่ายคลิปนะคือตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผู้กันบอกว่าผีมายืนอยู่หน้าบ้านเรา
ผียืนอยู่หน้าบ้าน
เพราะผมไปพูดในคลิปอะไรที่ไปไอ้โลงศพอะจำได้ปะแล้วผมแบบไปดันพูดว่ากลับกันเถอะ
น้องผู้กันบอก เออ
จริงปะเนี่ย
คือแล้วเขาบอกว่ามันตามพวกผมพูดเว้ยกลับบ้าน
กลับกันเถอะ
ก่อน
นอนเมนหนึ่งคืน
แต่คนใช่คนเดียวกับที่จับ
นะเขาผมก็เลยขออัดรายการนะตอนนี้
เออ
วันนั้นอะ
อุ้ย
ถ่ายคลิป
เออ
กำลังดูกันอยู่
แป๊บขอขอผมอันนี้ผมอ่านรายการอยู่ผมจะถามว่าคือตอนนี้เลยหยิบกล้องมาถ่ายเลยคือผู้กันอ่ะบอกว่าผีอยู่หน้าบ้านเพราะผมไม่พูดจริง
อ่าฮะ
ไม่ไม่วันนั้นอะจำได้ไหมพี่ที่เมนอะที่เราไปเมนแล้วพี่พี่อะพูดว่าแบบไปทุกคนกลับอย่างเงี้ยมันจะมีช็อตใช่
อ๋อ ทุกคนกลับ
มีเลยแบบทุกคนเก็บของกลับสักอย่างแล้ว
ซึ่งก็อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจพูดอะไรประมาณอย่างนี้ทุกคนเพราะว่าการที่ไปอยู่ในแบบในเมนหรือว่าไปพิสูจน์ผีต่างๆนานานะใช้คำว่าทุกคนกลับซึ่งหลังๆเราจะเห็นใช่ไหมเวลาเขาบอกว่าป้ากลับก็จะเป็นมีถุงแป้งนะมีอาทับทิมนะมีเอกพานุนะกลับด้วยกันอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมก็จะพูดชื่อออกมาเลยแต่รอบนี้อาจจะเป็นการที่แบบว่าไปเรียกทุกคนกลับซึ่งก็นั่นแหละก็หมายถึงทุกคนหรือแม้กระทั่งวิญญาณที่อยู่บริเวณ
กลับบ้านกันกลับบ้าน
ที
นั้นด้วย
่
ตัดบ้านใช่
คุณอะทุกที่เอาจริง
โอ้
อ่ะแล้วไปพูดมาทำไม
ไม่ใครเราพี่หุ่นเวลคัม
เออ welcome
ฝรั่งกลับมาเลยทีนี้
เป็นตู่เป็นตาอยู่หน้าบ้านนะฮะทุกคนครับตอนนี้เอาอีกแล้วฮะตอนแรกที่แล้วทำอะไรนะหมาเห็นผีแล้วคนนั้นดูเยอะด้วยนะมึงคนนั้นดูเยอะด้วยรอบนี้ผียืนหน้าบ้าน
เออ เออ
กลับมาทุกคนแล้วพวกหลานก็จะได้เดินออกไป อยู่ประมาณนี้แหละถ้า
เอามาอ่ะมาเห็นผีหน้าบ้าน
เนี่ยมันจะไปเป็นประตูแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่อันเนี้ยน่าสงสัยนะ
สุดยอดไปเลยใครจะเอาซื้อบ้านผมครับตอนนี้ทุกคน
เออ
ไม่มีครับคุณอยู่
มันไม่มีตอนนี้
หมามันจ้องอยู่ตลอดข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคุณไปชวนเขามาหรือเปล่า
มันต้องเห็นอะไรสิ
แล้วเนี่ยแล้วเขาโกรธกันหรือว่าเขาอะไรไง ไม่เหมือนรออะไรสักอย่าง
ไม่อันนี้คือพี่โก้ก็เห็นเหมือนกันเหรอ
ไอ้ที่เห็นแต่ว่าตอนออกกองมันก็มีบ้างนะ
แล้วตอนนี้ตอน
เออ
ตอนนี้
นี้เห็นเหมือนผู้กัน
พี่โก้เจอบ่อย
ตอนนี้พี่ยังไม่ยังไม่ยังไม่แน่ใจอาจจะยังไม่มืดพอ
นี่ฟ้าก็ยังไม่มืดเลยนะดูฟ้าข้างนอกนี่แบบเหมือนฟ้าสางอยู่เลย
ไหนผู้การเราบอกข้างบนนี้อยู่ตรงไหน ยังอยู่เลยเหรอ เห็นว่าหลังหลัง เอ็ม จี อ่ะถอยมานิดนึง
กำลังหัวค่ำอ่ะ
กลางถนนเลย
จุดที่ผู้การเห็นคือตรงนี้
เนี่ยลองดู
เอางี้เอางี้เอางี้ตามกันไปเก้าอี้เขานั่งนะเขายืนนานแล้ว
<laughs> เออ
ไม่ทุกคนใจเย็นมันไม่มีอะไรกันเดี๋ยวพี่ออกไปให้ดู
เออ
อะไร
ห้ามบอกห้ามบอก
อ่าใช่
อ้าวแล้วกูจะออกไปใช้ชีวิตยังไงคือห้ามบอกรอบบ้านแล้วมึงจะนอนนี่กันเหรอ
เออ แต่จริงๆก็ต้องฟังไว้นะทุกคนเพราะว่าออกไปแล้วถ้าเกิดเขาตามกลับเข้ามาในบ้านด้วยแหละตอนนี้เขาอาจจะหาทางเข้าบ้านไม่ถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจถูกไหมล่ะอ้า
อ้าวเข้าเลยนะ
อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้
อยู่ตรงต้นไม้
อ้าวโก้เห็นแล้ว
ตายแล้ว เอาแล้วมึงเห็นกันทั้งประตูดี
เออพี่โก้ก็เห็น
ผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเปิดประตูไปแล้วเขาพุ่งพรวดมาทำ
โอ้ยเราจะอยู่อย่างนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือไม่ออกไปไหนมันไม่ได้
เออ
เช้าไง
เจอ
ก็รอวิธีให้ออกไป
ตายแล้วครับให้ออกเช้านะฮะโอเคครับก็คลิปนี้เราเอ้ยก็ดีนะถ่ายคลิปไปแล้วอยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยแบบว่า
ได้ของเปล่า
ไม่ต้องไปไหนกันถึงเช้า
เออ
ไม่ใช่แต่ว่าไอ้กวินเคยเล่าว่าผีเข้าว่าตอนเด็กหรือว่าอะไรนะ
คลิปอยู่ในบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมง
จริงเหรอ
ใช่ ตอนที่ตอนนั้นเคยฟังอยู่
ก็ถามว่าน้องเคยเห็นผีไหมอะไรอย่างนี้น้องก็เลยเล่าว่าเออไม่ไม่ได้เห็นเป็นตัวแต่ตอนเด็กอะเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราประตูเหรอ
เออใครคือกวิน
เออเอายังไงนะสรุป
รอบนี้ไม่ผีเข้านะ
ลองเล่าเล่าเล่าอีกทีนึง
การพี่เปิด
โอเคครับก็คือเดี๋ยวสรุปให้ฟังคือตอนกวินเข้ามาฝึกงานในสอนที่นะฮะก็คือกวินอ่ะบอกว่ากวินอ่ะเคยโดนผีเข้านะฮะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนๆเขางงกันที่ถ่ายคลิปอะไรกวินคือกวินตอนนี้คือ
กวินคือน้องฝึกงาน
ใช่น้องฝึกงานนะคนนี้ฮะเขาบอกว่าเขาโดนผีเข้าบ่อยตอนเด็กใช่ไหมฮะดูจากข้อมือเขานะครับนี่ครับรูปปักเต็มเลยนะฮะสายสิญจน์
ครับ
สายสิญจน์สายสิญจน์
นี่ใส่มากี่ปีแล้วฮะ
พี่เอก
<laughs>
เล่นมา
ก็พวกมึงคือมูดนะกูเอาตลกบ้างดิอันนี้คือใส่มานานเลยฮะ
เออ
ก็จริงๆเส้นนี้ไม่นานครับคือทุกครั้งที่เห็นก็คือใส่ใหม่ตลอด
คือพูดง่ายไม่ไม่พูดง่ายกวินมันมันมันฝึกงานที่นี่มันคิดว่าเราทำเกี่ยวกับผีมึงก็เลยใส่มากันไว้เลย
อ๋อคือเปลี่ยน ถึงเวลาปุ๊บก็เปลี่ยน
อ่าการไว้ครับคือแม่
อ่า
อืม
แม่กำชับไว้ว่าตอนตอนเด็ก
มามาทำงานที่นี่
ใช่ครับตอนเด็กเจอ
อ่า <laughs> เพื่อการถูกจ้อง
โดนผีเข้าจะมาฝึกใจช่องผี
แล้วแล้วโดนผีเข้า
แล้วโดนผีเข้ามันเป็นยังไงนะตอนตอนเด็กเป็นยังไงนะฮะ
โดนผีเข้ายังไงนะตอน
ตอนเด็กก็ประมาณตอนประถมเนี่ยครับคือบ้านอยู่ต่างจังหวัดนะบ้านอยู่พิจิตรอะไรเงี้ยชอบไปเล่นกับเพื่อนตอน
อ่าฮะ
อ่า
เนี่ยตอนเย็นๆเวลาเนี้ยแหละพี่
อ่า
แล้วแบบก็ทีนี้เล่นกับเพื่อนสี่ห้าคนก็วิ่งเล่นอะไรกันไปผมอ่ะดันไปเตะของหน้าศาล
เตะของหน้าศาล อาจจะเป็นศาลข้างทางอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าศาลที่บ้าน
ก็วิ่งเล่นอ่ะพี่วิ่งวิ่งแลกกันแล้วแบบ
เขาก็ไม่ได้ตั้งใจแม่
โอ้
อ๋
ใช่พี่
อ
จำความแทบไม่ได้แล้วแต่แต่แม่มาเล่าให้ฟังทีหลังไงว่าเนี่ย
เออ
ไปเตะนางรำล้ม
เตะนางรำ
คือคืน คืนนั้นน่ะ คือแม่บอกว่าอยู่ดีอ่ะผมก็แบบเปิดมุ้งออกมาแล้วแบบค่อยๆคลานออกมาแล้วก็แบบ
จริง แอบหลอนขนลุก ค่อย
ค่อยแบบรำ
ใครอ่ะ
ได้ปะ
ลำเลยทุกคน
ใช่ไม่รู้ตัวเลยคือรู้ตัว
เออ
คานแล้วก็ลำ
อีกทีคือแบบว่าแม่คือเขย่าตัวแล้วแบบผมเป็นอะไร
เฮ้ยเอาดีๆขนลุกเฉย
ฝึกอะไรเรามาฝึกอะไรเนี่ย
ฝึกงาน
อ๋อฝึกงาน
ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
ฝึกตำแหน่งอะไร
บอกว่าอยู่
<laughs>
พร้อม
ก็ไอ้น้องผ่านเถอะ
อ๋อ
จริง
รู้แล้ว
ไม่ใช่งานไงไม่มันเราทำกับผีอันนี้อันนี้มันอะไรนะทุกคนคือผมบอกคนดูด้วยเป็นความเชื่อเพราะว่าบางทีน้องอาจจะมีเข้าจริงแล้วเราทำอะไรกับผีแล้วเราไปอ่ะมันสถานที่ร้างแล้วถ้าพาน้องไปเงี้ยผีเข้ามาลำอยู่หน้าโรงแรมร้างนะทำ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ไม่
ไง
อ๋อ
แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าหรือว่าอะไรคะ
ก็มีชัดๆครั้งนั้นครั้งเดียวครับ
มีแบบไม่ชัดด้วย
เป็นคนมีเซนส์อ่ะชัดๆครั้งเดียว
ก็แบบไม่ชัดบางทีก็เห็นแบบ
ถ้าชัดลำนะถ้าถ้าถ้าไม่ชัดก็
แต่
พี่
<laughs> เออ
ตลกมาก
ไม่ผมทำคลิปให้มันสนุก
เออ
คุณงั้นก็จะเข้าเนี่ยไม่โกรธว่า
เออโอเค โอเคโอเคโอเค
แต่ก็ดีนะผมได้อยู่กับแฟนผมเมื่อคืนวันนี้
อ๋อ
บ้านผมก็อยู่เนี่ยคือทุกคนพี่จะบอกว่าถ้าสมมติแบบได้ยินเสียงใครเรียกชื่อแปลกๆอ่ะอย่าเพิ่งขานรับนะ
นะ
อ๋อ
เรื่องจริงนะเนี่ย
ใช่อันนี้เรื่องจริง
จริงแต่ช่วงนี้ได้ยินเสียงแบบเสียงแบบเหมือนคนในประตูเรียก
คือจะห้ามนะมันห้ามกันได้นะทุกคนการที่แบบมีเสียงแปลกๆเรียกชื่อคือถ้าเรียกแบบเฮ้ยเฮ้ยคุณอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะคือต่อให้เราจะไม่หันอ่ะยิ่งถ้าเป็นการเรียกชื่อเลยนะคือยังไงอ่ะคือสัญชาตญาณคนก็ต้องหันไปดูอยู่แล้วไหมเอ้ยใครเรียกหรืออะไรอย่างนี้ถูกปะล่ะหรือแม้กระทั่งว่าต่อให้ไม่ได้เรียกชื่อเราอย่างเฮ้ยอ๋องถ้าออกในหันอยู่แล้วแหละใครเรียกว่าอะไรประมาณอย่างนี้ถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยแต่ถ้าเกิดอยู่ดีคุณคุณหลายๆรอบสักสองครั้งก็ ต้องหันไปดูแล้วแหละว่าเฮ้ยใครเป็นคนเรียกมันเป็นไปไม่ได้ไปห้ามทุกคนว่าคือแบบห้ามห้ามหันถ้าเกิดมีใครมาเรียก
ไม่เจอตัวก่อนแล้วค่อย
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่เล่นแล้วพี่พี่พิมพ์
เออ <laughs> เอา เอาเข้าไป
โอเคทุกคนมาดูกันว่ามึงบ้ากันไปแล้วออกจากบ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะ
อ๋อ
ถึงเช้านะฮะโอ้ยอดไปเลยก็ไม่ต้องออกกันแล้วครับคลิปที่มีลงก็อยู่ในนี้ตลอดกันนะทุกคนนะโอเค
อ๋อ อ๋อ ทำไมอ่ะอันนี้ก็คือยังไม่มีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า ผีตามกลับมาจากที่ถ่ายผีถูกไหม ทีมงานตัวบิด ใครอ่ะ ไกด์อ่ะจะออกไปเดินเล่นจะไปจริงเหรอ ก็เลยเขาห้ามไปไงให้อยู่ข้างในตลอดด้วยไม่ใช่เหรอ เออเออนั่นไง
เงียบหมดพี่บอกห้ามบอกไอ้ไก่ออกไปแล้วเนี่ย
ก็ได้ บอกห้ามออก ก็ได้ไง
เฮ้ย
ลืม
ไอ้ไก่เข้ามา
เออ
ผีเข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเร็วเข้ามา
เออ อะไรอ่ะ ใช่ทุกคนพานุเรียกใครก็ไม่โอ้ยขนลุกจริงๆทุกคนอยู่ดีขนลุกสู้เลยอะอยู่ดีคือแบบเออคือไปเรียกเข้ามาเข้ามาอย่างเงี้ยทุกคนไม่รู้ว่าเรียกใครเหมือนกันอาจจะเรียกไกด์ด้วยแต่ก็คืออย่างว่านั่นแหละเรียกใครไม่รู้ขนลุกจริง
อะไร
ขนลุกสู้เลย
แต่ชวนใครเข้าบ้าน
เออ
อ๋อ
เออ
โอ้อย่างรัวเลยเมื่อกี้
ไม่เขาเรียกไก่ก่อน
ไม่เข้ามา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 อย่างนี้เลย
เออ เออ
เฮ้ยแต่ผมเรียกไก่ก่อนนะ
ไม่ไอตอนเขาไม่ฟังตอนเรียกชื่อไว้เขาฟังตอนที่เองพูดแล้วไม่เรียกอ่ะ
โคตรขนขนลุกจริง เออ
ใช่เองก็บอกไกด์เข้ามาไกด์เข้ามาไกด์เข้ามาเพราะมัน
ไก่เข้ามา
พานุพอแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่างเงี้ย
มึงก็ไม่บอกไก่เนี่ยมันหลอกแล้วเนี่ย
แล้ว
เออ
เขาพาหมาไปฉี่แล้วพี่ไปเชิญใครเข้ามาอีก
ไม่รู้
ไม่กูบอกว่าไก่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใช่ไม่ใช่บอกว่าไกด์มึงออกไปทำอะไรเนี่ยเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาพูดอย่างเงี้ย
เออ โอ้
ใครเข้าบ้าน
ไกด์เขาว่าต้องเรียกเป็นชื่อทุกครั้งนะ
อะไรมีอะไรพี่
เข้าบ้านออกไปนอกบ้าน
ไม่ได้หรอกหมาไม่มีคน
เออ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ต้องคิดมากพี่ว่าเขาเคย
ไม่มีอะไรหรอกไกลเข้าห้องไป
เออจริงมันไม่มีอะไรหรอก
เออ
โอ้ยพานุขนลุกว่ะ
โว้ย
จริง
ไกลไม่รู้อ่ะตามไม่ต้องให้น้องฟังอ่ะผีเอายืนยอนอยู่หน้าบ้าน
เออ
ก็เห็นผีตามพี่
เอาไกด์ไม่รู้เรื่องเหรอ
เขามาดี
สรรหาทำอะไรใหม่อีกแล้วเนี่ย
เออ
ไปทุกคนเราเข้าห้องกันก่อนดีกว่า
พูดหลังได้
เอานี่ก็ชวนใครเข้าห้องแก
เฮ้ยสูงลูกเกิน
เออ
พูดอะไรไม่ได้แล้ว
เออใช่เออ
ลูกนี่ยุ
พูดได้พูดบ่อยคือค้านเลย
เราพูดภาษาใบ้กันไหมวันนี้
เออ
ส่งลูกมาอุ้ยเราจะเก่งทำไมแล้ว เข้าห้องสิ เอ่อลิลิยูสุเออแค่นั้นพอ
เออ
เข้าห้อง
นั่นไงเออ
พูดเข้าเอาใครจะพูดว่าเข้ามามานี่พูดภาษาใบ้แทนเลยว่า
อาบะอาบะนะ ต่อไปเวลาพูดกันในรายการหรือว่าพูดกันในอ่าบ้านก็ประมาณนี้นะทุกคนตอนนี้เขาอาจจะเข้ามาแล้วก็ได้ไงอาบะอาบะอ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 ะประมาณนี้หรือเปล่า เออ
ช่วยช่วย
เละเละแล้วพาทุกวันเนี้ย
ประมาณนี้หรือเปล่า เออ
ช่วยช่วย
เละ เละแล้วพาทุกวันเนี้ย
เออ อะไรกัน คนนี้หรือเปล่าที่โดนผีเข้าอ่ะใช่ไหม เด็กฝึกงาน
เข้ามาได้ไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ คุยกับใครอ่ะ
ไม่ได้เราเราก็เพิ่งเข้ามาพี่เขาไม่ยอมหรอก
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้แต่แบบ เออแกออกไปเถอะเขากลัวกัน
เฮ้ย เฮ้ย
แกออกไปเถอะ เราเข้าใจแต่แบบ อยู่กันไม่ได้อ่ะ
วิน
เออ
อะไรอะไรพี่
คุยกับใคร
เปล่า
เปล่า
แล้วมึงนั่งคุยอยู่ตรงห้องน้ำอ่ะ
เปล่าผมจะคุยได้ยังไงผมนั่งเล่นโทรศัพท์
เออ
เอ้า
เขาได้ยินกันหมด
เขาได้ยินหมดเลยคุยกับใคร
เออ
ก็คุยคุณมีแต่คุยแชทกับเพื่อนในโทรศัพท์
คุณแชทกับเพื่อน
เข้ามาแล้วเมื่อกี้
เออ
อะไรอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรสักอย่างอ่ะ
เปล่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรเขาเขาก็ไม่รู้อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ชีวิตผมอยู่ของผมดีๆเนาะ
เอก
เออ
มันคุยกับใครไม่รู้ที่ห้องน้ำ
อะไร
มันหันไปคุยกับประตูห้องน้ำมันบอกเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมันพูดเงี้ย
เขาเล่นบอลอยู่มสองป่ะ
เฮ้ย
ไม่คุยวางโทรศัพท์อยู่ละเอ้าทุกคนในห้องได้ยินหมดเลยแต่มันบอกว่ามันไม่ได้คุย
ไม่เขาติดแบบนิสัยชอบพูดคนเดียวว่าบางทีมนุษย์ก็เป็นนะ
เออ
แต่มันบอกว่าเข้ามาแล้วตายยังไงอะไรใครให้เข้ามาอ้าว
เออ
แล้วไปถามมันยัง
จริงอะไรก็ไม่รู้
วิน คุยเรื่องแบบเนี้ย
เปล่าพี่ผมนั่งเล่นโทรศัพท์
เออ
เอ้าพี่ถามคนที่
มันคุยคนเดียวพี่คุยคนเดียว
ใช่
คุยว่าอะไรคุยว่าอะไร
เข้ามาแล้วตายยังไงไม่ให้เข้าอะไรสักอย่างเลย
ใช่
เพราะอะไรวะผู้กันมันจะวินคุยคนอื่นแล้ว
เออนั่นสิ
เป็นอะไรกัน
กันเหมือน
เออผู้กันนิ่งเลย
เหมือนตอนเห็นอะไรสักอย่างอ่ะ
อะไร
อย่าบอกนะ
เกิดอะไรขึ้นน้อง
อันนี้ตอนนี้มันไม่มีอะไรทำแล้วพี่
ตอนนี้มันไม่มีอะไรทานแล้ว
เขาน่าจะเข้ามาอยู่ในบ้าน
โอ้ ขนลุกเลยหัว ใครบางคนเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว
เข้าพี่อะไรเข้ามาเข้ามา
ไม่คน
ใช่เนี่ย
คือไม่ต่อให้เขาจะเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคนแต่คือเหมือนกวินต้องมีอะไรสักอย่างที่อาจจะรู้จักเขาเหรอหรือว่าคืออาจจะสื่อสารได้อย่างนี้ไหมคือก็ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผู้กันเห็นแล้วว่ามีใครบางคนเข้ามาในบ้านขนลุกเลย
พี่เองไม่รู้สึกขนลุกเลยเลย
เขาไม่อยู่เขาอยู่ที่เดิมไม่อยู่แล้ว
เปิดทำไมอ่ะ โอ้ย โอ้ย
ยังจะเล่นดี
โอ้เนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมาไปไปไป
เออ
แล้วคุณเฮ้ยหรือว่าตอนเรียกตอนเรียกเข้ามาเองเปิดประตูเข้ามา
นั่นสิ
ออกไปออกไป
ออกไปออกไป
ออกไปออกไป เออ
ไปป่ะคุณกัน
ไปปะอ้าว
อ้าวก็เขายืนจ้องข้างหน้าเหมือนจะมา
หาใครสักคน
ใครสักคนแล้วถ้าเขาเข้ามาได้แล้ว
อ๋อ
ว่าเขาต้องอยู่กับใครสักคนแล้วเพราะว่าเขาน่าจะ
ไม่ออกง่าย แสดงว่าเขาอาจจะมาอยู่กับกวินก็เป็นได้ทุกคน เขาขี้มึน <laughs> อ่า
ยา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 
<laughs> อ่า
ถ้าสมมติผีมันเก่งกว่ามนุษย์นะป่านนี้มันครองโลกไปแล้ว
อ่า
อืมเข้าใจไหม
เป็นอย่างนั้นอีก
แกทำงานมีสติ
เออ
Shut up down ทำงานครับทุกคน
โอ้โห
เข้ามาแล้ว
อะไรอ่ะ น่าจะเข้ามาตอนเอกเรียก แล้วทำยังไง
ลองดูข้างใน
ไม่รู้ว่าเขาตามใครไง
แต่แม่ข้างหน้าบ้าน
อ่า
ฟังไอ้ปะ
ไม่รู้อยู่ตอนไหนตอนนี้ไม่เห็น
ทำไงอ่ะ คนลุกคนลุก ไปไปไล่ออกเฮ้ยจะไปไหนทำอะไร
เออ
ไปด้วย คนลุกเร็วนี่ไปทำอะไรอ่ะ
เออไปไหนกันอ่ะ ไปทำพ็อปอ่าไปทำพ็อป แล้วก็ไปกันยก ยกศัตรูข้างล่างเลย หรือ หรือว่าเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์แกล้งนะทุกคนแกล้งเพราะตอนนี้คือมันแปลกประหลาดตรงไหนรู้ไหมแปลกประหลาดตรงที่แบบว่าเขามีอ่าทุกคนเนี่ยเขาพากันขึ้นไปหายไปเลยปล่อยเหมือนปล่อยเอกไว้คนเดียวอะไรอย่างนี้ไหมอาจจะเป็นการแกล้งเอกอีกแล้ว
ไปด้วย
โอ้แต่ขนลุกนะตั้งแต่ต้นรายการมา
น่ากลัวว่ะหน้าบ้าน
มากันเต็มเบล
นะขึ้นมากันหมดเลย
นะผู้การมา
เออ
ด้วยเอาไปสองตัวไปพักไป
ป้าด้วยเหรอ
<laughs> เออ
ผมมาทำของ
เอาทำพร้อม
ไม่ตกไม่ตัดแล้วต่อต่อ
เออ
คือแบบเสื้อผ้า
ตัด ตัดต่อมาทำพร้อมหมด
มาดูพี่ยกน้ำหนักไงเนาะ
อ่า
ใส่หมวก
เออ
ต้องใส่ทำไมป้องกันไง
เอา
ห้องน้ำไม่
อะไรอ่ะ เอา เฮ้ย
กิน
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หยุดเลยหยุดเลยสภาพนี้ผมบอกเลยคือผมเอะใจตั้งแต่แรกๆแล้วทุกคนน้องกวินคนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่านะทุกคนอาจจะออกรายการ Thailand Got Talent ไหมที่ไปอะไรบิดตัวอะไรอย่างงี้ไหมอ่าเป็นไปได้คือผมคุ้นหน้า เนี่ย
ไอ้กวิน
เนี่ย ใช่ ต้องใช่
น้องไปข้างนี้เป็นไรวะกวิน เดี๋ยวพี่
เป็นเด็กฝึกงานเหรอ หรืออาจจะคนละคนกันที่ผมเคยเห็นก็ได้แต่มันมีคนที่เขาฝึกฝึกฝนเพื่อทำอะไรประมาณอย่างนี้ เออ
อย่าไม่กล้าข้ามพี่โก้
เออ หรือเอกเป็นคนแกล้งทุกคน
เป็นไรวะ
อะไรพี่
เป็นไรวะ
มึงเป็นไร
เปล่าก็นั่งพับผ้าอยู่นี่ไง
เออนั่งพับผ้า
อะไรกันเสียงดัง
ไม่มีอะไรหรอกคิดมาก
อะไรเกิดขึ้น
คือตอนเนี้ยกลายเป็นว่าคือไม่ว่าใครจะพูดอะไรต่างๆนานาตั้งแต่ในห้องตัดต่อชั้นล่างนะทุกคนน้องกวินก็จะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็เล่นโทรศัพท์ทั้งที่แบบเหมือนแบบเป็นคนสองเขาเรียกอะไรสองโลกสองจิตอะไรเงี้ยสองเวลาสองอะไรไบโพล่าอะไรอย่างงี้ก็คือคุยไปด้วยคุยกับผีไปด้วยใช่ไหมแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่รู้ตัวอ่าเหมือนกับการอาการตัวบิดเมื่อกี้นะทุกคนก็คือกลายเป็นว่าพอคนอื่นเขาถามก็บอกไม่ได้ทำอะไรก็คือนั่งพับผ้าอยู่คือได้ผมเดาผมไม่รู้นะว่าใครแกล้งใครนะตอนนี้นะคือไม่รู้ว่าเอกภานุแกล้งทีมงานหรือทีมงานแกล้งเอกภานุคือโดยปกติเอกภานุเขาจะมาเดี่ยวไงมาเดี่ยวแล้วก็อาจจะมีพี่โก้หรือต่างๆนานาช่วยแต่วันนี้แปลกมากทุกคนแต่ผมว่าผมคุ้นหน้าคืออาจจะแบบไม่ใช่คนเดียวกันหรอกแต่คืออย่างที่พูดอะคือจับได้ตรงที่ว่าคือน้องอะน้องคนนี้ก็คือเหมือนเคยเห็นดีกว่าแต่คงไม่ใช่คนเดียวกับที่ไปออกรายการ Thailand Got Talent นะแต่คือทรงอะทรงเนี่ยก็คือเป็นทรงที่เขาชอบเล่นกันไอ้พวกที่แบบบิดตัวบิดอะไรนะสมัยก่อนไงช่วงก่อนมันมี ดังอ่าดังมากประมาณนั้น
เออ
อะไรเนี่ย
เปล่าผมอีกแล้วพี่
เออ
เรียกมาเลยเหรอตัวบิดยังไง
หมดเลยพี่หมดเลยต่อหน้าต่อตาเลย
ยังไงตายังไงก็บิดยังไงทำให้เอก
บิดยังไงบิดขี้เกียจเปล่าพี่
เออ
โอ้ตายแล้ว
พี่เคยแบบ ตอนนิ่ง
คนไม่มีกระดูกอะพี่
เออ
จริงเหรอนี่เห็นหมดเลยเหรอ
โอ้โหอยู่ระยะคนเลยเนี่ย
ไม่อยู่ดีๆได้
บ้าอะไร
คว่ำลงไปอย่างนี้เว้ย
เห็นเลย
เออ
แล้วมือก็แบบว่ามาอย่างเงี้ย
โอเค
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 โอเคทุกอย่างคุณเนี่ย
เออ
แต่ว่าเขาอยู่ในบ้านแล้วแหละ
เป็นไร
ก็ไม่รู้สึกอะไรปะ
ไม่ก็ไม่เป็นอะไรเลยรู้ตัวอีกทีพี่ก็ออกไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เจ็บขาไหม
เออ
ผ่านเลยมา
เห็นไหมก็คือไม่รู้ตัวว่าตัวเองทำอะไรลงไป
โอเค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 ใจเย็น
อ่า
รอเช้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้โห
รอเช้า
ขนของลง
ก็ขนของกันมาขนของมา
อ่า
วายจริงๆเลย
เสียให้น้องค่ะ
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
ได้ทำงาน
เออเรียบร้อย เออเอา เออ เออเออเอา โอ้โหหน้าไปรับบทเป็นซอมบี้มากเลย เออ เออเอา เออเดิน อ่ะเดินท่านี้เลยนะ คือตอนนี้ดูยังไงก็ เอาตรงๆเลยตอนนี้ดูยังไงก็เป็นการแกล้งแน่นอนอยู่แหละคือผมไม่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ในการที่มีผีเข้าแล้วคืออะไรจะขนาดนี้ทุกคนมันแปลกนะปกติถ้าเกิดอ่านที่เคยเคยรับชมหรือเคยเห็นนะก็คือในรายการหรือในอ่าหนังภาพยนตร์ต่างๆการที่ผีเข้าอาจจะแบบชี้หน้าเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนานาแต่ถึงขั้นขนาดเนี้ยคือเหมือนมันมีแหละมันมีเคยอาจจะมีผ่านหูบ้างแต่ก็ไม่เคยแบบถึงขั้นว่ารับรู้ได้ขนาดนี้คือแบบจังเกินจังๆเกินไปอย่างนี้อ่ะ ใช่ไหม
ไอ้กวินสะพานโค้ง
เออ
เฮ้ยร้องหน่อย
สะพานโค้งเลยนะ
หน้าแดงพี่ก้อยเป็นพ่อพี่ก้อย
เออ
น้องเป็นอะไรหรือเปล่าวะแบบ
ปกติแล้วมั้งนั่นไง
หรือเปล่า
นั่นไง
อีกแล้วอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่เห็น
ไม่รู้ว่าเห็นหนูเห็นผีมาเลยตาฝาดกัน
เฮ้ย
อะไรเมื่อกี้ก็เห็นช็อตนึงแล้ว
อย่างที่บอกแหละคือแน่นอนแหละมันคือการแกล้งแน่นอนอ่ะผมเดาผมคิดอย่างนั้นเลยนะแต่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรก็คือเราไม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ยใครเป็นคนแกล้งใครตอนนี้เอกก็ตกใจทีมงานก็เหมือนจะทำตกใจไปด้วยแต่ผมว่าน่าจะเป็นทีมงานแกล้งเอกนะ
เมื่อกี้มึงสะพานโค้งปะเนี่ย
เออ
มึงงอเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
มาผมก็เดินปกติผมเนี่ย
เออ
ไม่
เออ
งออย่างงี้
งออย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้เต้นงอ
เออ
เดินเฉย
ไม่มึงงอไปทำไมแมนกลับหลังอ่ะเออเนี่ยวิ่งเลยเมื่อกี้
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่โก้เอาเด็กงานขึ้นมาก่อนไม่มีมีแล้วพี่เด็กงานขึ้นมา
เออพี่ไม่อยู่แล้วพี่โก้เออ
กวิน
เออ
แล้วไหลออกมาไหม
กวิน
เออ เออ
เราอีกแล้วน้องนะเดี๋ยวน้องอ่ะ
เออ
ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวน้องกระดาษ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอเคทุกคนไม่ไม่ทุกคน
พี่
ไม่ใช่
เออ
โอเคน้องปกติทุกคน
น้องปกติ
กันพระเขาเปิดป่ะตอนเนี้ย แบบเขาวัดเปิดป่ะ
เขาทำวัดกันแล้วเปล่า
จะสามลูก
พี่ว่าต้องไปปลุกอาตมา
ต้องไปปลุกพระ
ไม่ไม่ใช่
พระ
อาตมา
ไม่ไม่พี่บางคนอยู่กับกันพี่แบ่งคู่กันแล้วก็ที่เหลือเหลือแกวินนี่แหละ
งั้นพี่อยู่ก็ได้
เออพี่อยู่บ้านพี่ไง
พี่ว่าคนไปหมดว่ะเดี๋ยวเจ้าว่าไม่ได้เราเนี่ย
เออ
ไปเถอะ
อ้าวไม่อยากอยู่ก็บอกมาตรงๆไปให้หมด
อยู่ว่าเพื่อความสบายใจ
ออกมาถึงน้องกวิน
เดี๋ยวพี่ไปตามเจ้าว่ามาก่อนพี่ไปก่อน
พี่ไปด้วยไปด้วย
ไปกันหมดเลย เหลือแค่น้องกวินคนเดียว
ได้ครับ
ยังไงต่อ ทำอะไรอ่ะ เออ แอบเข้าห้องตัดต่อ
วะ
เออ
เป็นอะไรกันเนี่ย ลืมอะไรพี่ เจอรถแปลน้ำให้พี่หน่อยดิในตู้เย็นอ๋อครับ
เออแล้วก็จะแอบออกมา
ครับครับ
เดานะใช้ไปเอาน้ำแล้วแอบออกไป
เอาซี่เนาะเอาไปซี่ก็ได้ครับครับเดี๋ยวเอามาวางไว้ให้พี่เมาเลย
<laughs> ว่าแล้ว เออ เฮ้ย อ๋อในบ้านแล้วแต่มืด เงาเงานกกระวินใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ไหมที่หน้าบันไดอ่ะ เหมือนมีเงาคนนั่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงเมื่อกี้อ่ะเนี่ยใช่ไหม มันไม่ค่อยชัดอ่ะ
ใครปิดไฟอ่ะ
นั่นสิ
เออใครปิดไฟวะ
ใครปิดไฟอ่ะ
ทำไมปิดไฟอ่ะไฟเปิดตรงไหนวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
มีเป็นไร อะไรวะน่ะ ก๊อฟไปดูดิ
เออ อุ่นไหมเส้นอุ่นไหม ของเนี่ย คือถ้ามองในมุมอย่างภาพยนตร์ดีกว่าภาพยนตร์หรือว่าหนังอะไรต่างๆหรือละครที่เราเคยรับชมน่าจะเป็นเหมือนของเข้าอ่ะประมาณนั้นน่ะคือเหมือนคนเล่นของใส่ใช่ไหมก็จะอ้วกเป็นอะไรต่างๆนานาอาเจียนออกมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เป็นไรเป็นไร
ใช่ไหม
ผมบอกว่า
ไหม
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเหมือนคนโดนผีเข้าเลย เออ ดวงตา ดวงตาเหมือนคนแบบ โดนผีเข้าอ่ะ คือถ้าแกล้งก็คือต้องใส่คอนแทคเลนส์อ่ะ คิดอย่างนั้นนะ
เฮ้ยกวินเป็นไร
แต่เหมือนมาก หรือว่าไม่ได้แกล้ง
เป็นไร ช่วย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 
ได้ไงได้ไงได้ไง ได้ไง
ไม่ได้มาช่วยหน่อยดิ
ได้ไงเอกยิ้ม
ช่วยจับหน่อย
สรุปก่อนเลยแล้วกันอ่าคือแบบอ่าสรุปสรุปก่อนว่าน่าจะเป็นเอกพานุแกล้งกันทุกคนตอนนี้นะคือรอยยิ้มมุมปากที่นะ ใครก็รู้กันประมาณนั้นนะ
กระดูกไม่ไหว
ใจเป็นไรอ่ะ
เออ
น้องเป็นไร
เก่ง
ไอ้ก๊อฟกล้องกล้อง
อ่า อ่า อ่าเห็นกล้อง เห็นกล้อง
นี่คือคลิปแกล้งทีมงาน
เออ
ยกมือ
โอ้โหรู้กันเยอะ
ว่าแล้วไม่มาช่วยไม่เข้าสักที เฮ้ยน่ากลัวไปไหน
นี่ก่อนผมจะบอกเขาจะ ธรรมดานะครับเขาคือจึงไทยแลนด์ก็ไทยแลนด์ไง
นี่ไง Thailand Got Talent
ไม่เคยดู
เออ
ตัวเก่งๆอ่ะ
วันนี้เขารู้จักพี่บี้แล้วผมเลยดิวมานะคือเป็นเรื่องของคุณน้องจึงมากเขาชื่อจึงวันนี้นะ
เออ
เล่นโคตรเนียนเลยว่ะแบบหันตัวแบบน่ากลัวมาก
จริง
นี่เปิดความลับแล้ว
อ่า
นี่สาหร่ายเหรอ
ใช่ค่ะเส้นผม
โห เหมือนจริง
ไม่
พี่โก้กับผู้การรู้เห็นก็เก็บด้วยนะคะ
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับทีมงานผีเข้าตัวบิดนะทุกคนโดน